Is my kingdom
โอเค งั้นเดี๋ยวกูไปร้านค้าก่อนสักแป๊บแล้วกัน รู้สึกโอ้ยเฮ้ยเอ้ยเงินกูมีแค่นี้เอง โอเค งั้นสร้างห้องเลยแล้วกันนะ ลืมไปเลยว่าแม่งไม่ใช่ ส่วนตัวนะ เอาห้องส่วนตัวนะ
เน็ตสามพัน
สองคน โอเค มา
กูไม่กินข้าวเมื่อวันเดียวเมื่อวันนี้พรุ่งนี้
อะไรนะ
พรุ่งนี้ไม่กินข้าวกลางวันเลย
ทำไมวะ
กินหมูกระทะ
เฮ้ยเฮียมันก็เกิน กินกินไปเถอะ กินอะไรรองท้องหน่อยก็ได้
ไม่เอางั้นกินไอ้นี่ดีกว่า ไม่กินข้าวยี่สิบชั่วโมง
อีที่คอนเทนเนอร์เอาดิ
เออ
เอาอะไรเอาอะไร
แล้วก็จริงๆแล้วก็ ก็แดกตั้งแต่เย็นยันตั้งแต่เช้ายันเย็น
จริง เอาอะไรไปดีวะวิว
ไม่รู้ยังไม่เข้าเลยเน็ตกาก
เออ งั้นกูเอา
แต่หน้าหน้า
กูเอาไปเครื่องตรวจจับผีไปอีกสักอันแล้วกัน เอาไปแม่งก็หมดอ่ะ
พลาดแหละไอ้เหี้ย
เออไม่รู้จะเอาอะไรไปเลยเฮียกล่องวิญญาณเหรอ
พลาดไหน พลาดที่อะไร
อ๋อ ฮะ เออแป๊บนะแป๊บนะ ไอ้เหี้ยดันไปกดออก อื้อหือไม่คุ้นเลย แป๊บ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 
งั้นมึงสร้าง private เอ้ยไอ้ public กูเลย
เอาได้
กูรอเข้า
สร้างละ โอเค เอาได้เลยเนี่ย
ทำไมกูเข้าไม่ได้
เอาของอะไรดีวะ เอานังเอาเทอร์โมมิเตอร์ กล้องตรวจจับผี แว่นตาผี ไม้กางเขนหนึ่งอัน แล้วก็ ให้เทียนแล้วกันนะ เออ เทียนแล้วกัน เฮ้ย ไฟแช็กดีกว่าวะ
อะไรก็ได้
กูว่าไฟแช็กดีกว่า เออ ไฟแช็กแล้วกัน แล้วแว่นตาผีเอาออกไปอันนึง แล้วก็เอาไฟแช็กไปอีกอันแล้วกัน โอเค
มึงอะไรก็เอาไปเถอะ
โอเค งั้นต้องเลือก map ด้วยใช่ไหมอุปกรณ์ จัดการ ความยากอะ วิกลจริตดีไหม
อะไรแต่มึงกูไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันควรจะดีคือที่อะไร
เอาปานกลางไว้ล่ะ วิกลจริตคือยากที่สุด
ปานกลางก็ได้
โอเค จัดไปเพื่อน เหี้ย กูขอโทษวิว
กูอะไร
กูกดเปลี่ยนเป็นการปานกลางไม่ทันวะ
กูกูไม่เข้าเลย
มาละ ไอ้เหี้ย แล้วกูเอาด้าน เอ่อ forest มาด้วยไอ้เหี้ย โอ้ กูเห็นแต่อะไรไม่รู้สีฟ้าๆไอ้เหี้ย
กูไม่กูยังอยู่หน้า setup อยู่เลย
แสดงว่า map นี้น่าท่าทางจะใหญ่มันนะมีระดับ medium อะ map อะขนาด medium น่าจะต้อง
มาสเตอร์คิงก็อด อัพแบบอยู่
เหี้ย โอ้เจีย
เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วก็เฮียแล้ว
แม่งต้องรอไอ้เหี้ยโอ้ map โอ้โอ้กูมาละกูมาละ โอเค งั้นเดี๋ยวกูจะ หยิบ ไอ้ เครื่องวัดอุณหภูมิแล้วก็ ไฟแช็กหนึ่งอัน โอเค ไม่ไม่ไม่ไฟแช็กไม่เอาดีกว่า เก็บไปกัน drop ทิ้งไว้เอ่อ
โอ้ย
drop โอเค
เฮ้ยรู้แล้วกินที่อะไรไม่อิ่มขนมจีนน้ำยาไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
วันนี้กูกินขนมจีนกับ แกงเขียวหวานเนี่ยไม่ไม่อิ่มเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันให้น้อยอ่ะพวกรีขนมจีนน้ำยากูกินที่บ้านมึงไม่ พอให้มีเป็นตะกร้าไอ้เหี้ย
โอ้วิวมันไม่ใช่ตอนเหมือนจะไม่ใช่ตอนดึกๆนะ อุลภาพแม่งสวยมากอะ
ก็เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วออกมาตอนเช้า
จริงๆมันไม่ได้ดึกมากเว้ยแล้วภาพสวยมากเลย สำหรับเกม Roblox นะกูให้มันก็ภาพสวยระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย
ร้านตัวบอก
เชี่ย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  โอเคโอเคมึงมาละ อู้ชอบตัวละครมึงจังวะดูเกเรชิบหาย
ไหน ใช้ตัวเดิมไหม
ไม่ไม่ไม่มันเป็นตัวผมยาวแล้วก็เสื้อขาดไปหน่อยๆอะ
จบแล้วไม่ใช่ตัวเดิมกูสแต่งตัวเป็นด็อกเตอร์
นี่วิวออกมาดู map ดิมันไม่ได้มืดจนมองอะไรไม่เห็นอะ หรือว่ามันยังไม่เริ่มวะ
ไอ้เหี้ยสว่าง สว่างจนเกินไปด้วย
จริง หรือมันหลอกให้เราตายใจวะ
ตอนนึง กูเน็ตยังไม่ค่อยดีแหละ อันนี้คืออะไรเนี่ย มี book
อันไหนวะ ก็สมุดกู
camera candle
น่าจะสมุดละมั้ง
อ๋อ กดไปโดน <coughs> เอ้า มึงกลับบ้านมีอะไร
<laughs> กูก็ไม่
มึงตลกกับกูเออ
ไอ้เหี้ย กูกูกูก็เออกูก็ลืมเลยเฮียหลอนยากูก็ลืมไอ้เฮีย
มึงตลกกูเออ
พี่งงไอ้เหี้ยชื่อกูว่าพี่งง
เออ
ไอ้เหี้ยเอาไปแล้วเลย เอาเยอะท่านได้หลอกเลย แล้วแม่งกูมันยังไม่ให้ออกอีกเนี่ย
กู กดก็ออกทำไมเลยออกทำไม
อ๋อกด reset เลยใช่ไหม เหี้ย เอาเอา แล้วกดออกตรงไหนวะกดออกเข้ามาไม่ถึงอะไรวะ กดออกเลยเหรอแล้ว
ต้องกดออกเลยกดเลฟเลยไม่งั้นก็กด
โอ้
ปุ่มโฮมก็ออกแล้วก็ปัดทิ้ง
คุยเหี้ยนี่ มันก็ออกไป ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลยก็ปุ่มออกไอ้เหี้ยกูก็ลืมว่ามันคือปุ่มออกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เลย
ไอ้เหี้ย เมาลิปตันไอ้เหี้ย กูแม่งโคตรเมาลิปตันเลยวันเนี้ยกูแม่งเป็นอะไรไม่รู้ไอ้กู คิดคือรือไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย
อย่าบาย
โอเคมาละ โอเคโอเคเอาใหม่
แล้วเรื่องนั้นเรื่อง เปลี่ยนตัวกัน
เดี๋ยวนะโอเคเท่าที่ดูไอ้แม่ป้าเมื่อกี้นี่มันไม่ได้มืดมากเว้ย เพราะฉะนั้นกูจะเอาโซดาสุขภาพจิตไปแล้วกันเอาไปสักสองนะ และ เทอร์โมมิเตอร์ โอเค อย่างละอันแล้วกันแล้วก็แว่นตาผีโอ้แว่นตาผีเอามาเกินแล้วเนี่ย
เชี่ย
มีแล้วหนึ่งอันก็ไม่ต้องเอาแล้วไม้กางเขนแล้วกัน อืมโอเค เออกล้องจริงๆก็ได้ก็ดีนะ จัดการเป็นวิลเลจโอเคความ เอาเป็นว่าความยากเราก็เอาไปว่าให้มันเล่นๆหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เกินไป โอเคเอาสักสองแล้วกันนะ มึงเข้ามาแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออ
โอเคกูจะได้ไม่เข้าใจผิดนึกว่าเป็นคนอื่นไอ้เหี้ย โอเครอบนี้น่าจะโหลดไม่นานเพราะมันเพิ่งโหลดไปเมื่อกี้นี่เออโอเคโหลดไม่นานจริงๆด้วย มึงเข้าอย่างเนี้ย เกมนี้มีเลือดฉากที่น่ากลัวและไฟกระพริบ
เข้าละ
คุณสามารถโอเคจับคลิปโอเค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  จับมาหนึ่งอันแล้วก็แว่นผี ใครแม่งทักข้อความตอนอัดคลิปเอ้ยเฮียเฮ้ย
เมียไอสัตว์
โคตรเท่ไอ้เฮียไปเริ่มกันเลยดีกว่าวิว
มัน งออะไรแบบ
อ่ากูเอาแว่นตาผีแว่นตาส่องผีกับ <laughs> ไอ้ไอ้วิวกูเกือบกดอีกแล้วไอ้ โอเค จริงๆว่าน่าจะต้องใส่แว่นตาผีก่อนแล้วนะ
โอ้ยเหนื่อย เปิดดิ เปิดเปิดไม่ได้ มึงได้ยินกุญแจบ้านมึง
อ๋อต้องหยิบด้วยเหรอวะ โอเคโอเคกูรอแล้วกัน
ไม่รู้ สเปกเตอร์เก้ามันมีกุญแจ
โอ้เหนื่อย ไหนลองส่องเล่นๆดิ โอเคไม่มีอะไร
ไม่มีกุญแจเลย
ฮะหมีอยู่ข้างๆรถไง
นี่ไง
เออ เอ๊ะกูว่ามันต้องไปสำรวจในบ้านแล้วกูว่านะแม่งจะต้องค่อยๆมืดลงเว้ย เชี่ยมีระบบลงกลางวันกลางคืนด้วยเหรอวะหรือว่ามันแค่เป็น time set ฉากไว้ธรรมดาธรรมดา โอเคเราไปบ้านที่น่าจะตึงที่สุดก่อนเลยกันนะวิว โอเคกูรู้แล้วแม่งค่อยๆมืดลงจริงๆด้วย เอาไปข้างล่างกันเหรอวิว อ๋อเป็นโบสถ์ ใช่ปะเขาเรียกโบสถ์ใช่ไหม ฮะไอวิวไอวิวพี่อยู่ตรงนี้ติดลบ
เออโบส เออ จริง
เออกูลองใช้กล้องส่องพี่ดูไม่เห็นมีอะไรเลย
ห้องมันไว้ไว้สแกน fingerprint เนี่ยสัตว์
อ๋อเหรอโอเค <laughs> ก็มาเขียนว่าเฮ้ยกูได้ยินเสียงคนเขียนวิวเสียงเขียน
มันก็ก็ดูสมุดดิมันมีเขียนไว้นะ
มีนะได้ยินเสียงเขียนอยู่
ไอ้ก็อะไรนะ
เฮ้ยมันเขียนรูปอะไรอ่ะห่วยเหรอ เฮ้ยวิวล่าแล้ว ใช่ป่าวะหรือมันล่าไววะ
ไม่รู้ดิกูมาแล้วอะกลับมา
เฮ้ยมึงลองดูมันเขียนเดี๋ยวเฮ้ยมันดูแปลกๆอ่ะ
ไม่ยัง
เอาเรามีกล้องเปล่าวะหรือกูไม่ได้เอากล้องมาวะ กูน่าจะลืมเอากล้องมาสินะ
นี่แหละ Good question กินเอฟโกด
มันเขียนอะไรไม่รู้อะ โอเคดูค่าสติเราก่อนดิ
โอ้ยเหล็กเยอะ
เออแล้วเรามีกล้องเปล่าวะเจ็ดเอ้ยไม่ใช่เจ็ดดิ ไม่มีอะ อู้กูเบื่อเวลามันเหนื่อยว่ะ อ้าวมึงหยุดทำไมวะ
กำลัง ghost writing อยู่
โอเคงั้นมึงเป็นคนเขียนแล้วกันนะกูต้องเขียนกับมึงด้วยปะมันต้องเขียนทั้งคู่เลยวะ
เดี๋ยวกูดิ
แล้วมึงเขียนอะไรไปบ้างวะ
ก็ ghost writing เอ้ย
มึงไปดูมันวาดดิ อืม ไหนวะ Ghost Writing Ghost Writing Ghost Writing Flash Camera ไหนวะ ตรงไหนวะเฮีย ghost writing อืม อืม ไหนวะไอ้วิว
อ่ะ
ไหน ghost writing มึง อยู่ตรงไหนวะ
อันล่างสุด
เทอร์โมมิ เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยนะ
มึงดูไหนเนี่ย
ก็ไอเนี่ย
ไม่มึงต้องไปตรงวิไอ้นี่ดิข้างๆ photo อ่ะวาดไม่ออกอวิเดนเหี้ยอะไรนะ
อ๋อ อ๋อ Ghost Writing เอ้ยเฮียกูโดนนะกูโดนละ
โอเคละอุ้ยไอ้เหี้ย
อะไรวะ อุ้ยเฮ้ยไอวิวกูเจอพี่แล้วนี่ไง โห
มันมันติดบั๊กมันติดบั๊กมึงขึ้นไปข้างบนเถอะ
แล้วมึงอยู่ไหนวะ
กูอยู่ตรงข้ามกัน
แล้วมึงตายยัง
กูดูมันติดบั๊ก
อ๋อ มันติดบั๊กอยู่เหรอ แล้วกูควรจะแอบไปตรงไหนดีวะ
ตรงนั้นแหละมันจะติดเออมันไปแล้ว
โอเค เชี่ย
ในห้องมันตัวยัง
จริง
เหมือนเหมือนในนี้เลยเวนอม
นั่นเหรอวะ เวนอมเวอร์ชันกินน้อยเหรอ
ไม่มันดูกูเห็นไกลๆมันดูเหมือนเวนอม
เหรอวะ เชี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย Roblox เป็นเกมตลก โอเค ตรงนี้สินะพี่ ลบหนึ่งองศาอยู่ตรงนี้เลยเพื่อน
ทีนี้ไม่ไม่
ฮะ
โอ freezing
เหรอวะ
แล้วก็ลองดู finger นะ
อ๋อ ได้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 
มีอ่ะ
ไม่มีนะ เฮ้ย นี่บอกวะ
มามา
ไม่น่าใช่
ก็ดูนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะทิ้งไปละ อี เอ็ม เอฟ
ทีวีไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอ
แต่ว่า
เออ โอเคโอเคเดี๋ยวลองทิ้งนะไอ้ที่วิวแล้วปิดประตูทำควยอะไรล่ะ
ไม่มีอ่ะ
กูว่า
ก็เป็นสีเขียวดิว่าต้องเป็น freezing แน่เลยเพราะเพราะไม่ได้สังเกตอะไร
อืม <coughs> แล้วแต่ละตัวนี่มันมีนิสัยไงนะกูลืมไปแล้วว่ะอ๋อนี่มันมีการไอ้นี้ให้ด้วยเว้ยมันมีการใบ้ให้เราด้วยเว้ย Freezing ไม่ใช่ฮิวิว
ทำไมอะ
ไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรนะไอชนิดของพี่อะ Ghost Selection อะ หรือเราควรหาอะไรไปก่อนดีวะ
นี่ไง เราเราลืมอะไรหรือว่าเราลืมคุยกับมันไง
แล้วเรามีที่คุยกับมันด้วยเหรอวะ
เอ
โอเคโอเคลองดูแม่ How old are you
ต้องฟังเสียง
<coughs> อ๋อข้อความเสียงเหรอ
แล้วเสียงเกมครับ
ได้ยินอยู่นะกูได้ยินอยู่นะ แต่มันไม่ได้พูดอะไรนะเว้ย <laughs> กูตีนี้ <laughs> ถามซ้ำด้วยนะไอ้สัส เหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
มันไม่คุยกับเราไอ้เหี้ยยิ่งว่ะ เฮ้ยไอวิวมันล่าแล้ว
มันอยู่ข้างล่างแหละ
เออ ปิดประตูก่อนไหม เออว่าแต่ตรงนี้มีที่แอบหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปเช็คดูก่อนดีกว่า ไม่มีเลยนี่ว่า เสียงเพลงขึ้นอย่างนี้นี่หมายความว่าไงวะ
ปวดปวดเดียว
ฮะ
แต่มันติดติดติด กูปวดเดียว ตามแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิวมึงจะทิ้งให้กูอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยโอ้โอเคไม่เป็นไร มันคงยังไม่มาตอนนี้อะถ้ามามันก็เอามึงไปก่อนอะ อืมในระหว่างที่เพื่อนกูไปเยี่ยวกูจะทำอะไรดี เฮ้ย อ๋อ Freezing จริงด้วย Freezing Freezing โอเคโอเค Freezing โอเค alright โอ้เหลือแค่สอง Fingerprint ไม่มี Ghost of Spirit Box ก็ไม่มีนะมันไม่ได้คุยกับเราด้วยสิ โอเคอย่างน้อยมันก็ยังช่วยเราอุ้ยเฮียตกใจหมดไอ้วิวมันมี fishing เว้ย เมื่อกี้นี้ตอน
เออบอกแล้ว
ตอนกูไปเก็บสมุดอะมันมีมันลมหายใจออกมา โอเคงั้นเราก็น่าจะสรุปได้แล้วมั้ง เพราะว่า
เฮียตกใจเลย
มันเหลือแค่ demon กับ อะไรวะเนี่ยมันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย นั่นแหละ กูจะไม่พยายามเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดมอนกับ
มันเป็นเนี่ยลมหายใจน้ำแข็งเนี่ยเมื่อกี้กูหายใจเป็นน้ำแข็ง กูว่าน่าจะเป็น
เดมอนกับ
กูว่าน่าจะเป็นไอไออะไรเนี่ย ยูเรียไอเฮียยูเรีย
ลี
ใช่เหรอมันอ่านยูริเหรอ
เออกูดูบ่อยเกมนี้
โอเคยูรินะยูริ
ไม่รู้ว่าต้องลงพื้นว่ามันถึงจะอาจจะคุย
กูว่ายูริอะไรเว้ยกูตอบยูริแล้วแล้วกูจะกลับบ้านละ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
กูตอบยูริไปแล้ว อ๋อมันแบล็กได้นี่ว่า
มันเปลี่ยนได้ แล้วโค้ดวิธีดูตรงไหนวะ
ไอ้เฮียมันก็มี demon กับยูริสองอันป่าวะเดี๋ยวกูหาเดี๋ยวกูลองอ่านยูริก่อน
อยู่
เขาว่าอะไรยูริ
ไลติ้ง เฮ้ย Ghost Orb อยู่ดีมัน
เนี่ย
Ghost Orb Demon ดูดิ Demon ต้องมีอะไร
ได้ได้ได้
Demon ต้องโอเคอยู่ดี
demon เออยูริ
อยู่ดีอยู่ดี
ไปกลับบ้าน
แต่ไม่มี ดูไฟกันแป๊บนึง เอรีบวิ่งกลับเลย อ๋อจะไม่เล่นกูตรงนี้
เฮ้ย ไข่แม่งทักข้อความตอนเล่นเกมวะบอปิดเสียงก่อนนะฮะ เป็นแจ้งเตือน
รีบต้องเป็นอะไรนะกดออฟเออ
โอเคกดออกเอ้ยเสียงแจ้งเตือนอืม
เสร็จแล้ว กลับบ้านเลย
โอเคโอเคโอเค เสียงที่เข้ายังน่าจะมีเงี้ย โอ้ค่าสติเราก็ไม่ได้ให้ลดไปเยอะนะวิวก็โอเคกลับบ้านเลยแล้วกันนะ
แน่นอน
อืม ไอ้เหี้ยแล้ว เอ้ยจริงๆเรากินไอ้ไอ้น้ำเมื่อกี้นี่เพิ่มค่าเฉลี่ยก็จบแล้วนะเว้ยกูว่ามันน่าจะแบบว่าไอ้ quest มันน่าจะจบอะ แล้วเราจะออกไงต่อวะ นะ ก็ตอบแล้วนี่ไง แล้วทำไมมันยังไม่พาเรากลับบ้านวะวิว
บักแน่เลยออกเข้ามาแน่เลย
ไม่มั้ง
ไม่ทันแล้วกูออกแล้ว
ไอวิวไอเฮียเอ้ยอุตส่าห์เล่นตั้งนาน ขอรออีกสักแป๊บนึงแล้วกันนะ เฮ้ย กูสามารถบักออกมาได้ ลองดูหน่อยแล้วกัน
ตอนนี้
โอ้ อุตส่าห์จะมารอดูซะหน่อยว่ามันเป็นยูริเนี่ยที่เราคาดการณ์มาหรือเปล่าวิว ว่าน่าจะใช่แหละ